สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนารีหลายจิตพนิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ ดิฉันเข้ามาดำรงตำแหน่งที่นี่เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงแม้ว่าจะมีระยะเวลาการดำเนินงานอย่างจำกัด แต่ดิฉันใช้หลักการ บริหารแบบมีส่วนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมเครือข่ายผู้ปกครอง สมาคมศิษย์เก่า คณะครู นักเรียน และอดีตข้าราชการครูของโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารงานทำให้โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ดิฉันขอรายงานผลการปฏิบัติงานตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก ดังนี้ค่ะ
โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์มีผู้บริหาร สาม คน ครูประจำการ สี่สิบแปด คน ครูอัตราจ้าง สิบสี่ คน ลูกจ้างประจำ สาม คน ลูกจ้างชั่วคราว สิบสอง คน และนักเรียน หนึ่งพันเจ็ด คน ได้ดำเนินงานตามขอบข่ายการบริหารงานโรงเรียน สี่ ด้าน ของมาตรฐานการบริหารงานโรงเรียนมัธยมศึกษา และได้นำเอานโยบาย สี่ นโยบาย สิบ จุดเน้น เป็นแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย สู่การปฏิบัติให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ด้วยกระบวนการบริหาร พี ดี ซี เอ โดยใช้นวัตกรรมบริหาร อาร์ เอ ไอ Model มีผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ ภารกิจที่หนึ่ง ด้านการจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน มีการจัดทำมาตรฐานการศึกษา จัดการประเมินคุณภาพภายใน และจัดทำรายงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ต่อหน่วยงานต้นสังกัด เผยแพร่ทางเว็บไซต์โรงเรียน และโรงเรียนมัธยมศึกษาในสังกัด โดยนำผลที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ภารกิจที่สอง การวางแผนงานวิชาการ มีการรวบรวมข้อมูล จัดทำระเบียบแนวปฏิบัติเกี่ยวกับงานวิชาการ จัดทำแผนงานวิชาการ สารสนเทศงานวิชาการ และแผนการรับนักเรียน ภารกิจที่สาม การบริหารงานวิชาการ มีการมอบหมายงานตามโครงสร้างบริหารงานวิชาการ โดยมีการตรวจสอบโครงสร้างตามหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น เอกสารหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดทำโครงสร้างหลักสูตรที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ในระดับชั้นเรียน และมีการนิเทศ การจัดการเรียนรู้โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน และกำกับติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ภารกิจที่ สี่ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านครูผู้สอน ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มีข้อมูลรายวิชา และวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกิจกรรม Active Learning ครูมีการจัดหา จัดทำ และพัฒนาสื่ออุปกรณ์การจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ และมีการรายงานผลการใช้สื่อการสอนอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดให้มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย ด้านผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามทักษะการเรียนรู้ สาม อาร์ แปด ซี และการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning สู่ผู้เรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังต่อไปนี้ จัดค่ายพัฒนาทักษะการคิด นักเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ จัดค่ายดาราศาสตร์ วันวิทยาศาสตร์บูรณาการอาเซียน ส่งเสริมการเรียนรู้ coding ด้วยสื่อการเรียนรู้หุ่นยนต์ กิจกรรมเยาวชนยุวทูต แกนนำรักพลังงาน และห้องเรียนสีเขียว วันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ จัดค่ายพัฒนาทักษะเพื่อการสื่อสาร สามภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น สู่มาตรฐานสากล จัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถพิเศษ ด้านทักษะอาชีพ ด้านดนตรี และกีฬา จัดอบรมส่งเสริมการอ่าน คิด วิเคราะห์ทางภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ภารกิจที่ ห้า การพัฒนาและส่งเสริมทางด้านวิชาการ มีการพัฒนาและส่งเสริมครูทางด้านวิชาการ โดยให้ครูจัดทำแผนพัฒนาตนเอง และมีการจัดการแสดงผลงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ พี แอล ซี ส่งเสริมให้ครูมีการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหานักเรียนอย่างเป็นระบบ และมีการเผยแพร่ต่อสาธารณชน ภารกิจที่ หก การวัดผล ประเมินผล และงานทะเบียนนักเรียน มีการดำเนินการวัดผลและประเมินผลการเรียนตามแนวปฏิบัติและปฏิทินที่กำหนดได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน ตามระเบียบว่าด้วยการวัดผลและประเมินผลการเรียนของโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ มีการสร้างและปรับปรุงเครื่องมือการวัดผลการเรียน มีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือของการวัดผลการเรียน ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ภารกิจที่ เจ็ด การแนะแนวการศึกษา จัดบริหารงานแนะแนว ด้านการรับนักเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ จัดกิจกรรมการจัดการศึกษา สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จัดการเรียนการสอน หลักสูตรเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ภารกิจที่ แปด ด้านการประเมินผลการดำเนินงานวิชาการ มีการประเมินผลการดำเนินงานวิชาการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ด้านการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โดยการขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน ด้านการบริหารงานงบประมาณ หนึ่ง การจัดทำแผนและดำเนินการตามแผนบริหารงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยขออนุมัติโครงการและขอความเห็นชอบการใช้แผนปฏิบัติการจากคณะกรรมการสถานศึกษา และดำเนินการตามแผนโดยยึดถือและปฏิบัติตามระเบียบและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับงานแผนงาน งานพัสดุและการเงิน โดยมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนที่ชัดเจน และรายงานผลเมื่อสิ้นสุดโครงการ สอง มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการจัดสรรงบประมาณให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา โดยมีการใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการเพื่อความรวดเร็วและสามารถตรวจสอบติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินการต่างๆได้ สาม การจัดทำรายงานการเงินและบัญชีของสถานศึกษา มีการจัดทำหลักฐานการเงินและการบัญชีอย่างครบถ้วน เป็นปัจจุบัน การรับเงินทุกประเภท มีการออกใบเสร็จรับเงิน มีการลงบัญชีในสมุดเงินสด และจัดทำบัญชีอย่างถูกต้อง เป็นปัจจุบัน เพื่อรายงานต่อผู้อำนวยการ และหน่วยงานต้นสังกัดทราบต่อไป สี่ มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา การจัดซื้อจัดจ้างต้องยึดถือและปฏิบัติตามระเบียบพัสดุและการเงินอย่างเคร่งครัด โดยจัดทำบัญชีพัสดุและทะเบียนครุภัณฑ์อย่างเป็นปัจจุบัน มีคณะกรรมการตรวจสอบบัญชีและการเงินของโรงเรียนให้ถูกต้องตรงกัน และมีการกำกับติดตามประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ ห้า การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา จัดทำแผนในการระดมทรัพยากรจากผู้ปกครองเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และได้รับอนุมัติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาแพร่ แล้วดำเนินการตามโครงการและรายงานผลเมื่อสิ้นสุดโครงการ กลุ่มบริหารงานบุคคล ด้านบริหารงานบุคคล การบริหารงานบุคคล มีการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล จัดทำแผนอัตรากำลัง และวิเคราะห์อัตรากำลังในระยะ ห้า ปี และรายปี ส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ จัดทำบันทึกข้อตกลงการปฏิบัติงาน จัดทำมาตรฐานภาระงานบุคคล จัดให้ครูมีการประชุม อบรม สัมมนา ผ่านสื่อออนไลน์ แอปพลิเคชัน และการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา การศึกษาดูงานโรงเรียนมาตรฐานสากล ด้านกลุ่มส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง การติดตามนักเรียนตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน สอง มาตรการรักษาความปลอดภัยกลุ่มภัยสี่ มีเครือข่ายเฝ้าระวังและมีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อลดความเสี่ยง สาม โครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน เพื่อนำหลักคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาจิตใจและอารมณ์ อี คิว ของนักเรียน ปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน และเพื่อให้นักเรียนสามารถนำหลักธรรมไปใช้ สี่ โครงการขับขี่ปลอดภัย ร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ สาขาร้องกวาง โดยทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรม โครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวินัยจราจรและปฏิบัติตามถูกต้อง ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ การรวบรวมข้อมูล ระเบียบ และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับงานธุรการ มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ มีการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนา มีการกำหนดแนวทาง วางแผนการบริหารจัดการอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน และจัดทำผังบริเวณโรงเรียน Master Plan มีการดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย เหมาะสม พร้อมที่จะใช้ประโยชน์ มีการติดตาม ตรวจสอบ การจัดบรรยากาศอาคารเรียน มีการตกแต่งที่สวยงาม มีแสงสว่างเพียงพอ มีระบบไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน การใช้และการบำรุงรักษาห้องบริการ โดยมีการมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบ เป็นลายลักษณ์อักษร การใช้และดูแลรักษาห้องน้ำ ห้องส้วม มีการดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดี มีการจัดงบประมาณอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดในแผนปฏิบัติการ มีการติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ การให้บริการน้ำดื่ม มีชุดอุปกรณ์กรองน้ำเพื่อผลิตน้ำดื่ม มีการตรวจสอบถังบรรจุน้ำ และชุดอุปกรณ์ผลิตน้ำดื่ม ให้ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำตามมาตรฐานการใช้งาน มีการรณรงค์บริโภคน้ำดื่มที่สะอาด การจัดอาคารโรงอาหาร มีอาคารโรงอาหารเพียงพอ จัดให้มีโต๊ะอาหารที่นั่งอย่างเพียงพอตามเกณฑ์ การส่งเสริมสุขภาพอนามัย มีแผนการจัดกิจกรรม ส่งเสริมสุขภาพอนามัย นักเรียน บุคลากรได้รับการตรวจสุขภาพอนามัยประจำปี การบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และแผนงาน หรือโครงการด้านสิ่งแวดล้อม มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศในการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ และนิเทศติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ มีการส่งเสริม สนับสนุน งบประมาณและทรัพยากร มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และนิเทศการปฏิบัติงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาอย่างต่อเนื่อง สี่ นโยบาย สิบ จุดเน้น นโยบายที่หนึ่ง ด้านความปลอดภัย จุดเน้นที่หนึ่ง เร่งแก้ปัญหาทุกกลุ่มผู้เรียน เน้นการลดความเครียด และสุขภาพจิตของนักเรียน ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นที่สอง เสริมสร้างระบบกลไก ในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัย กระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ อี Safety Platform โดยครูและนักเรียนเข้ารับการอบรมอย่างทั่วถึง นโยบายที่สอง ด้านโอกาส จุดเน้นที่สาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างเหมาะสม เต็มตามศักยภาพ โดยทางโรงเรียนได้รับการส่งต่อนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ มาจากระดับชั้นประถมศึกษา ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมในชุมชน เช่น กิจกรรมไก่อ่อนสอนขัน กิจกรรม To be number one จุดเน้นที่สี่ เร่งรัดแก้ปัญหานักเรียนตกหล่น เด็กออกกลางคัน และเด็กพิการกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนที่ตกหล่นและออกกลางคัน เป็นรายบุคคล สามารถติดตามได้ตามโครงการพาน้องกลับห้องเรียน โดยความร่วมมือของผู้บริหารสถานศึกษา กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน นโยบายที่สาม ด้านคุณภาพ จุดเน้นที่ห้า ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นสมรรถนะตามบริบท โดยมุ่งเน้นการจัดการศึกษา ทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ และจัดกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมและจริยธรรมได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning และได้บูรณาการการนำหลักสูตรด้านต้านทุจริตมาสอดแทรก ในชั่วโมงการอบรมคุณธรรม จริยธรรมประจำสัปดาห์ของทุกห้องเรียน จุดเน้นที่ หก ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาให้เป็นครูยุคใหม่และมีความรู้ด้านการวางแผนและการสร้างวินัยด้านการเงินและการออม ได้ดำเนินการประเมินครูทุกคนตามหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่ ว พี เอ Performance Appraisal สร้างความรู้ความเข้าใจด้านการวางแผนและการสร้างวินัยในการเงินและการออม ส่งเสริมให้ครูผู้สอนภาษาอังกฤษให้ได้รับการพัฒนาและยกระดับความรู้ภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษที่เป็นสากล ซี อี เอฟ อาร์ และครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ จุดเน้นที่ เจ็ด ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning มีการวัดและประเมินผลเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาตามโครงการพิซซ่า มีการนิเทศภายในด้วยวิธีการที่หลากหลาย จุดเน้นที่ แปด ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการส่งเสริม สนับสนุน จัดซื้อครุภัณฑ์ตามโครงการ พัฒนาสื่อเทคโนโลยีและสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ครูมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการนำความรู้ความสามารถที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนร้อยละร้อย นโยบายที่ สี่ ด้านประสิทธิภาพ จุดเน้นที่ เก้า เพิ่มประสิทธิภาพโดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการทั้ง สี่ ด้าน เช่น ระบบ e-School ในการบริหาร ระบบ เอส จี เอส ในงานทะเบียนและวัดผล จุดเน้นที่ สิบ ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพการศึกษา หลากหลายรูปแบบ ร่วมสร้างสายใยเชื่อมสัมพันธ์อันดี ระหว่างครูและผู้ปกครอง ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ด้านผู้เรียน หนึ่ง นางสาวกรุณปิยาวงยะ และคณะจำนวน ห้า คน ได้รับรางวัลการนำเสนอโรงเรียนสีเขียว เบอร์ ห้า ระดับ หนึ่ง ดาว จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ครูผู้ควบคุม นางอิสราเหล่าคุณากร และคณะ สอง เด็กชายชนะพลภูกา ม สามทับหนึ่ง และเด็กชายธนพัฒน์หมดกรม ม สามทับหนึ่ง ได้รับรางวัล รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์วิ่งเร็ว ม หนึ่งถึงสาม สาม นายสรวิทย์ประสมรอด ม สี่ทับสี่ และนายพายุสุวรรณวิไล ม สี่ทับสี่ ได้รับรางวัล รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์วิ่งเร็ว ม สี่ถึงหก สี่ นางสาวพิชพัฒน์ไกรถิ่น ม สี่ทับสี่ และนายกันกวีจันยา ม ห้าทับสี่ ได้รับรางวัล รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันการออกแบบ กราฟิกด้วยคอมพิวเตอร์ Motion Infographic ม สี่ถึงหก จากงานมหกรรมวิชาการ กลุ่มโรงเรียนผู้นำ สี่สิบหก ไอ ซี ที และเครือข่ายจังหวัดอุบลราชธานี ครูผู้ควบคุม นายณัฐพันธ์มาลี และว่าที่ร้อยตรีสุวิทย์ หงสามสิบเจ็ด ห้า เด็กชายรัชนนท์แสนโยธา และคณะจำนวนสองคน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ และได้รับรางวัลชนะเลิศ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และได้รับรางวัลที่สอง สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ครูผู้ควบคุม นางสุพรรษาพรหมเสนา หก เด็กชายศิวัฒน์ศรีมา เด็กหญิงบุญญาการสัจจมงคล ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ณ วิทยาลัยชุมชนแพร่ ครูผู้ควบคุม นางสาวธัญลักษณ์ กัญญมี เจ็ด นางสาวสุภัสสรเรือนมูล นางสาวสุรภาเรือนมูล และนางสาวชนาการจันทร์สว่าง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันหุ่นยนต์ แม่โจ้แพร่ Robotics Challenge สองพันยี่สิบสาม ระดับม.ปลาย สัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เฉลิมพระเกียรติแพร่ ครูผู้ควบคุม ว่าที่ร้อยตรีณัฐธนกฤษ ธนลภัชโชค และนางทัศวลี มังจักร ด้านครูผู้สอน หนึ่ง นางสาวจริญญาพรจิตตะ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาแพร่ สอง นางสาวนิสารัตน์ใจบุญ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ การคัดเลือกผลงาน วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จากการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประเภท การจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ทั่วไป สาม นายศิวการนินกำแหง นางสาวพรพิมลเขียวปิง และนางสาวปิยาพัฒน์ศักดิ์สิทธิ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศ การคัดเลือกผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประเภทการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาแพร่ ด้านผู้บริหารสถานศึกษา นางนารี หลายกิจพาณิชย์ ได้รับรางวัล เชิดชูเกียรติการสร้างชาติ รางวัล สถาบันการศึกษาสร้างชาติดีเด่น ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นางสาวอนุสรณ์วงงาม ได้รับโล่รางวัล รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสมาคมรองผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งประเทศไทย และได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทการขับเคลื่อน กระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้นโยบายและจุดเน้นทางการศึกษาเป็นฐาน ประเด็น ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาแพร่ ด้านสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ เป็นโรงเรียนสีเขียวเบอร์ ห้า ระดับ หนึ่ง ดาว จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภท การขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้นโยบายและจุดเน้นทางการศึกษาเป็นฐาน ประเด็น ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับดีมาก ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง การประกวดคลิปวิดีโอ โรงเรียนที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น กับหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สี่ ได้รับรางวัลชมเชยระดับดีมาก กิจกรรม บริษัทสร้างการดี บริษัทสร้างการดี สี่จุดศูนย์ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนำเสนอผลงาน การประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาล ในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ห้า โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ มีผลการประเมินองค์กรระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ตามโครงการขับเคลื่อน